TopMent Thailand สวัสดีค่ะ กรุงเทพเจ๋ง ไม่น้อยหน้าใคร ฝรั่งโพสต์คลิป กรุงเทพมีระบบขนส่งสาธารณะหลากหลายที่สุดในโลก กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย เป็นมหานครที่คึกคักและดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยือนได้ปีละหลายสิบล้านคน และเมื่อรวมกับประชากรที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 10 ล้านคนทำให้กรุงเทพกลายเป็นหนึ่งในเมืองที่มีปัญหาการจราจรมากที่สุดในโลก แต่โชคดีที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างก็พยายามแก้ปัญหานี้มาทุกยุคทุกสมัย ด้วยความหวังที่จะยกระดับคุณภาพชีวิต ด้านการเดินทางสัญจรในเมืองหลวงของประเทศให้ดีขึ้น ทั้งการตัดถนนสายใหม่ ขยายถนนสายเดิม หรือการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะต่างๆ จนทำให้กรุงเทพและปริมณฑลกลายเป็นเมืองที่มีรูปแบบการเดินทางที่หลากหลายมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีทั้งรถไฟฟ้า รถเมล์ เรือ รถตู้ รถสองแถว แท็กซี่ ตุ๊กตุ๊ก และวินมอเตอร์ไซค์ และจากความหลากหลายนี้เองทำให้ในช่วงที่ผ่านมา เราก็มักจะได้เห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถ่ายรูปถ่ายคลิป เกี่ยวกับระบบขนส่งของกรุงเทพ และเอาไปโพสต์ตามสื่อโซเชียลต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะพากันใส่แคปชั่นออกไปในทางเซอร์ไพรส์กับระบบขนส่งมวลชนของกรุงเทพมากๆ และอย่างเช่นคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ชาวต่างชาติออกมาโพสต์ชื่นชม ในความหลากหลายของระบบขนส่งสาธารณะของกรุงเทพ โดยฝรั่งหนุ่มเจ้าของคลิปได้ถ่ายรวบรวมเอาไว้ ทั้งรถไฟฟ้าไร้คนขับ รถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT รถโดยสารด่วนพิเศษ BRT รถเมล์ร้อนพื้นไม้รุ่นเก่ากึก รถกระป๋อ และเรือด่วนเจ้าพระยา และฝรั่งหนุ่มเจ้าของคลิปก็ได้ใส่ข้อความไว้ในคลิปของเขาว่า กรุงเทพ ประเทศไทย ทำให้ผมประหลาดใจได้ทุกวัน พร้อมกับใส่แคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า กรุงเทพ ประเทศไทย มีระบบขนส่งสาธารณะที่หลากหลายที่สุดในโลก ซึ่งจริงๆ แล้วเจ้าของคลิปยังขาดไปอีกหลายรูปแบบมาก อย่างเช่น เรือในคลองแสนแสบ หรือรถตุ๊กๆ เป็นต้น คลิปนี้นานหน่อยเพราะว่าถูกเผยแพร่ทางช่อง TikTok เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2565 หรือเกือบๆ 2 ปีแล้ว และจนถึงตอนที่ทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกมาแล้วมากกว่า 300,000 วิว มีคอมเมนต์จากชาวไทยและชาวต่างชาติรวมกันมากกว่า 400 คอมเมนต์ และมีความหลากหลายของการแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมาก ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะพากันชื่นชมยกย่องความเจริญของกรุงเทพและประเทศไทย แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์จากเพื่อนๆชาวไทย ก็จะมีทั้งที่ชื่นชม และก็มีบ่นๆกันอยู่บ้าง ที่การขนส่งที่หลากหลายแบบนี้ยังมีแค่ในกรุงเทพเท่านั้น และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว คลิปนี้มีคอมเมนต์ของคนไทยเยอะหน่อยนะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ผมนี่ทึ่งมาก เพราะว่าการขนส่งสาธารณะของพวกเขา รองรับทุกรูปแบบของการใช้ชีวิตจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคิดว่ากรุงเทพน่าจะเป็นหนึ่งในเมืองที่มีความหลากหลายในเรื่องของการขนส่งสาธารณะมากที่สุดในโลกเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่ว่าการขนส่งของพวกเขาจะดีสักแค่ไหน แต่กรุงเทพก็ยังเป็นหนึ่งใน10อันดับแรกของเมืองที่มีรถติดมากที่สุดในโลกอยู่ดี ความคิดเห็นต่อมานะคะ ที่กรุงเทพมีบริการเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวด้วยนะ หากคุณต้องการ ความคิดเห็นต่อมานะคะ การขนส่งของพวกเขามันแตกต่างกันแบบไม่น่าเชื่อ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณพลาดแล้ว เพราะว่าคุณยังไม่ได้พูดถึงรถตุ๊กๆและวินมอเตอร์ไซค์เลยนะ และสำหรับความคิดเห็นนี้ ทางเจ้าของคลิปก็ได้มาตอบกลับเอาไว้ด้วยว่า รถตุ๊กๆเหลือน้อยแล้ว ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ก็นั่งได้แค่ทีละคนเท่านั้น ผมจึงไม่ได้เอามารวมไว้ในคลิปนี้ด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณทำให้ฉันหลงรักกรุงเทพมากยิ่งขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้เห็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กแบบนั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ระยะเวลาที่ต้องรอรถไฟมินิอัตโนมัติแบบนั้นทำให้ฉันประหลาดใจได้เหมือนกันนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมหวังว่าบริการเหล่านั้นจะถูกสร้างขึ้นมาด้วยคุณภาพที่ดีนะ ไม่ใช่แค่เน้นแต่ปริมาณเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเขามีตัวเลือกมากมายจริงๆ แต่คุณยังพลาดหนึ่งในระบบการขนส่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของกรุงเทพอยู่นะ ผมแนะนำให้คุณลองไปนั่งเรือในคลองแสนแสบดูครับ แล้วคุณจะติดใจ ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเขามีรถเล็กๆไว้คอยให้บริการด้วยก็เพราะว่า ในกรุงเทพมีตรอกซอกซอยเล็กๆอยู่มากมาย รถเล็กๆแบบนี้จึงสะดวกสำหรับวิ่งเข้าไปในตามซอยเหล่านั้นมากกว่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าคุณออกไปเที่ยวตามต่างจังหวัด คุณจะได้เห็นอะไรอีกมากมายที่จะทำให้คุณต้องทึ่งจนตาค้าง คุณเชื่อผมสิ ความคิดเห็นต่อมานะคะ รถเมล์พื้นไม้ อีฉันนึกว่าอยู่ยุค 90 เลยนะคุณ ความคิดเห็นต่อมาน่าจะออกแนวประชดนิดนึงนะคะ ช้างอยู่ไหน คนไทยยังขี่ช้างในชีวิตประจำวันอยู่ไม่ใช่หรอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ รถเมล์แทนที่จะไปถ่ายรถ EV ดันมาถ่ายรถครีมแดงซะงั้น ฮ่า เหนื่อยใจจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีบริการทุกระดับ ตั้งแต่ low class ยัง first class บริการทุกระดับประทับใจจ้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ อันที่จริงแล้ว กรุงเทพมีตัวเลือกของระบบขนส่งสาธารณะโคตรเยอะเลยนะ แต่ทำไมรถยังติดอยู่แบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขนส่งหลายแบบ แต่ทุกอย่างแยกกันจ่ายเงินหมดเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ รถตู้ ตุ๊กตุ๊ก สองแถว ต้องลองให้ครบนะคะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มาเขตหนองจอก มี2แถวกับ3ล้อพ่วงข้างให้บริการด้วยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีให้เลือกหลายแบบ ชอบแบบไหนก็ตามสบายเลยจ้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมืองเดียวที่มีทุกอย่างให้คนเลือกสรร ความคิดเห็นต่อมานะคะ บางอย่างมันก็ดูแย่ๆอยู่นะ อย่างรถเมล์พื้นไม้แบบนั้น 30 กว่าปีได้แล้วมั้ง ก็ยังทนใช้กันอยู่จนถึงตอนนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลองไปแม่ฮ่องสอนสิ เหมือนอยู่คนละประเทศ ถนน ไฟฟ้า ไม่ต้องพูดถึง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยังขาดรถไฟ 100 ปี แท็กซี่ไม่รับผู้โดยสาร เรือในคลองแสนแสบ รถเมล์สาย 8 ที่โดนแบน และวินมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันก็แค่ในกรุงเทพเท่านั้นนะครับ ตามต่างจังหวัดไม่ได้สะดวกสบายแบบนี้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีแค่ในกทมนั่นแหละ ของแบบนี้บ้านนอกไม่มี ได้แค่เกือบจะมี แต่ก็ล้มทุกทีไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ กทมมีทุกอย่าง ต่างจังหวัดสิ จะไปไหนแต่ละที หารถกันลากเลือด ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ พี่ฝรั่งชม พี่ไทยด่า จะบ้าตายกับคนที่ต้องการทุกอย่างที่อยากได้ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ